สบายดีพี่น้องสบายดียด네 ma ma มืัอนี้น้ำกับบอหน่อยนะวางมืัอนี้บาหน่อยมืัอนี้บาหน่อยสิมาหม่างหมวกกองหลดเนาะสิมาม่างหมวกกองหลดเป็นเต่าหลเป็นเาก็ร่างก่เนาะหลดบอน้อยบอได้บอได้เป่าหมวกกองมาดนถเลยหลายเดือนเลยเนาะขายน้ำมันเครื่องกับปิ๊ปีเลย เัาละเป่าหมวกของนันน,นี่พันนี้แกะเบิ่งหมามันจะมีกี่ปุ่นหน่อยลาจังนะ่ไหมเนาะเดี๋ยวทำมาเบิ่งน้ำกันเลยเนาะแกะได้อยี่โม่ร้านสาวก็จะขอบกล้องนำ้ำเข้าเข้าไอ้บ <c oughs> ่ไอ้เด็กต่าง แข้งฮะแห้งแข็งไป้งเลยจะออกได้ลยบ่เบล่งนำกันเลยเนาะแน่นแท่งพี่น้งเย้ยแน่นแท่งอะไรจได้เอาข้อต่กเอาหัจนหัวหัหัวขาถงนล้วฝึไปได,ได้หัวขานั่นเลย จะเอาข้อนตอกชะ้ัวขาจะได้หัวช้ตัวขาอหนึ่งเแข็งแห้งลาเลยป้อมจะเบิดอันนี้พูดตายแล้วกลัวไม่น่าเจ้ากินังันนี่มตกพ่นน้าล้วชิัวขาอันหนึ่งเล่าเลย ได้ไหมเซลล์กองใช่ไหมไอ้ปังฟังปิงพี่น้องเลยออกมาแล้วโอ้ยมีอยู่นะเก็บมาจัดเลยไว้คันใส่หมดโอ้ยหมดเอาเป็น้องกันเลยพี่น้องม่นิมี มีกี่ผุ่นหลายไปไหนเนาะโอ้หลายเดือนแหละพี่น้องโดนบอลได้ะนะหลายเดือนแบลเออบอลล่างหมดหเลกกนมีกองะไ ดีพี่น้องเจอป้ะยไปเป่าเลยพี่น้องเจ้ไปเป่าฝุ่นกันนะนี่าน้อยกันแล้วคิทำการเป่าพี่น้องนะว่าเบิงน้ำกันว่าิมีฝุ่นหลายัน you <laughs> อยากออกเนาะทีุ่่นอยากหนามันอยากวกองมันอยากเก,ก,ก่าเลยต,ต้อเกิดขอนะ เล็บ้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้คุณรลายเติบคุณไลท์เติบอันนี้เท่ากับมอันเป่าขี้พุ่นออกแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อ,นเนอ,อ,เอ,นองเนาะวันนี้บอลน้อยกับซีเอามาประกอบเขาแต่ก่อนเท่ากัประกอบมันต้องเสร็จก่อนเนาะ อย่างสี่ส <c ười> ี่แรกก็ทำความสะอาดเอาเนาะหลุดท่อก็ต้องหักซาเอาเนาะระบบหายใจของรถอะไรของกรองเนาะของกรองอากาศอะไรกันขอกรองการีพิุ่นอะไรระบบหายใจเนี่ยเจ้าขางรลยเนาะ หนอกคือประกอบสร้างม้าไม่สร้างแปลงนี่บันนี้กำลังทำการประกอบ้ะพี่น้องกำลังทำการประกอบ มีสองน็อตน็อพี่น้อกน็อตน,นอกกับน็อตในเอาหั่นเนี่ยมันซีตึงๆเนาะเอาตึงๆเมื่อทำได้ทิ่งหนึ่งก็ได้เนาะทางทางในเนาะแล้วก็จะมีผ้าครอบทางนอกเนาะมันจะมีอน,นั้นจะมีขิดตบด้วยนะว่านอกขิดทาะขิดตบออก่อนเนาะเสร็จออกนำ้ำ เส็จตรงน้ำเนาะเดีเเ๋ยวข้าข้ามการประกอบก่อนเลยเนาะนี่ก็มีผักมันคือกันเราต้องเอาเขาเอาผักมันเนาะก็ <c oughs> <c oughs> ยากเนาพี่น้องเนาะจด้านนั้นจนหัวขาดหัวหนึ่งพี่นอ้องหัวขาดหัวหนึ่ง <laughs> ส,างงงส้างมา่งอันมเมนสร้างแปลงนะสำหรับคลิปนี้กับโจ้ไว้สน,นี้พี่น้องเลยจะได้ก็ฝากก็ติดตามด้วยพี่น้องเนอะคลิปนี้นมันมบนมมอย่างอันเป่าหมอกกองรถคลิปนี้อันน้ำมันบมีคอนเทนต์อย่างเริ่มเห็ดพี่นอ้นองเบิ่งเนาะ อาจะได้ก็ฝากกดติดตามนั่พี่น้องเออติ๊กต็อกบอหน่อยนะว่างเ c e บุ๊กบอหน่อยนะว่างช่องยูทูบบอหน่อยนะว่างสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย